นี่ค่ะตอนนี้นะคะเราก็กำลังมาซื้อนาฬิกากัน เพราะว่านาฬิกาอ่ะที่วิงใช้คือมันใช้ดีมากๆเลย
ก็เลยซื้อเพิ่มใช่ไหม
ใช่
อยู่ในนี้ค่ะ
อยู่ในนี้
เดี๋ยวเรามาเลือกกัน
อันนี้ต้องทำยังไงคะ อันนี้นะคะต้องโหลดแอป Huawei Health นะคะ เดี๋ยวต้องโหลดแอปก่อน นี่ต้องโหลดแอป มันใช้ดีมากๆเลยค่ะทุกคนเลยต้องมาซื้ออีกเครื่องเลย แล้วก็ Health
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับช่อง
อุ๊งอิง Channel
เออหนูต้องเป็นแม่ต้องเป็นคนที่พูดว่า พบกับช่องหนูต้องพูดตรงนี้ใช้ได้เพราะมันคือช่องหนูเอาใหม่
อะไรวะ
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
พบกับช่อง
อุ้งอิง channel เย่วันนี้นะคะ อุ้งอิงก็จะมา
รีวิว เมื่อกี้เราไปเซ็นทรัลมาค่ะ เราไปซื้อนาฬิกายี่ห้อหนึ่งที่วิงอ่ะเขาใช้แล้วก็ แล้วก็เขาบอกว่าดี ทีเนี้ยเราอยากได้เรือนใหม่มาเพื่อที่จะจะ
ใช่ ใช้อีกเรือนหนึ่ง
ใช้อีกเรือนหนึ่งอ่ะ อันนี้เป็นของอิง
เป็นของอิงสภาพมันก็จะแบบเย็น
แต่ใช้นานแล้วนะคือถือว่าถือว่าทนวิ่งใส่ใส่อาบน้ำว่ายน้ำเลย
ๆทน ใช่ อันนี้นะคะเป็นรุ่นหัวเว่ยเออหัวเว่ยนะ <laughs> หัวเว่ยนะคะ แบรนด์สี่นะ ราคาก็ร้อยเก้าเก้า
ใช่
ทำไมวันนี้พูดไม่ชัดเลย
เราซื้อใน Power Buy ค่ะ เมื่อกี้เราไปเจอพนักงานมาน่ารัก ให้คำแนะนำอย่างดีเลย
ใช่ ก็ตัวนี้นะคะสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้นะคะ เป็น่แอปนี้สุขภาพ
ใช หึ
เป็นหัวเว่ยหัวเว่ยเฮลอ่ะ เป็นหัวเว่ยเฮล
หัวเว่ย Health ถ้าสมมุติว่า Android นะคะก็เข้า App Store
ใช่
โหลด แต่ถ้าเป็น iOS ก็
Play Store
อ๋อ สลับ ถ้าเป็น iOS อะ ถ้าเป็น iOS อะ App Store แต่ถ้าเป็น
อ่ะ
Android อะ Play Store
อ่า
มึนได้อีกอะ
ก็โหลดนะคะ มันก็จะมีหน้านี้ขึ้นมานะ กล้องไม่โฟกัสเลย
กล้องไม่โฟกัสเลย
ก็กดดาวน์โหลดเข้าไป
อือหือ
แล้วก็วิธีการใช้นะคะ อันนี้คือเรามีสองเรือนถูกไหม
ถูก
คือเราเนี่ยในแอปหนึ่งอ่ะมันก็สามารถเชื่อมนาฬิกากี่เรือนก็ได้
คือในแอปหนึ่งต่อเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ เราสามารถที่จะมีนาฬิกาทั้งหมดกี่เรือนก็ใส่ไปได้เลยใช่ไหม่คะ
ใช อันนี้มันก็เชื่อมต่ออยู่มาสองเรือนเรือนนี้กับเรือน
สองเรือนก็คือเรือนนี้กับเรือนนี้
ใช่
ทีนี้เอ่อโทรเอ่อนาฬิกานี้บอกอะไรได้บ้าง
ตัวนี้นะคะมันก็จะมีอยู่ข้างหลังกล่องเลย มันก็สามารถวัดได้ว่าแบบเรานอนไปกี่ชั่วโมงอ่ะดูในนี้ก็ได้
อือฮึอือฮึ
นอนกี่ชั่วโมงวันนี้เวลาเท่าไหร่อุณหภูมิเท่าไหร่พวกทางอากาศนะคะแล้วก็วันที่วันไหนแล้วก็ อัตราการเต้นของหัวใจแล้วก็ อืมอะไรอีกอะ
ฟังเพลงได้ไหม
ฟังเพลงคือฟังเพลงนะคะเราสามารถบังคับในนี้อ่ะแล้วมันก็จะไปดังในโทรศัพท์ได้
อ๋อบังคับจากโทรศัพท์เอ้ยบังคับจากนาฬิกา
จากนาฬิกาแล้วก็ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายภาษาไทยไม่แข็งแรงอีก
ใช่ ออกกำลังกายแล้วก็เพิ่มเติมมันก็สามารถจับเวลาแล้วก็ตั้งเวลาแล้วก็สามารถค้นหาโทรศัพท์ได้ด้วยอยากลองไหมโทรศัพท์โทรศัพท์
อืม อือหือ
นี่เดี๋ยวอุ้งจะลองค้นหาโทรศัพท์ให้ดูนะคะ อยู่ไหนอ่ะเอาอยู่นี่
คนดูไม่เห็นนะ
ไม่ได้เชื่อมต่อไปเลย
แมว
อ๋อมันยังไม่ได้เชื่อมต่อ
อืม
อันนี้ก็ได้อันนี้เชื่อมต่ออยู่ใช่ไหมโอเคอันนี้เชื่อมต่ออยู่ก็ลองนะ หูจะแตกเหรอ ค้นหาโทรศัพท์
I'm here.
มันจะเป็นประมาณนี้
I'm here.
I'm here คือเหมือนว่าคำว่าฉันอยู่ตรงนี้นี่
คือเรื่องของเรื่องอ่ะเรามีนาฬิกาอยู่ที่มือ
ใช่
แล้วเราหาโทรศัพท์ไม่เจอทำไมเราไม่ใช้โทรศัพท์อีกเครื่องโทรเข้าหาอีกเครื่องหนึ่ง
แต่ว่าอันนี้มันจะแบบค้นหาได้เลยเพราะว่านาฬิกามันอยู่กับมือแล้วไง
อืมโอ้ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าถ้าโทรศัพท์นะคะมันอยู่ไกลแบบ เหมือน
ถ้าอยู่ไกลกับนาฬิกามากๆมันจะจับสัญญาณไม่ได้ถูกไหมคะอืม
ใช่มันจะแบบหลุดสัญญาณไปเลยนะคะแล้วอันนี้นะคะเวลามีข้อความเด้งเข้ามาในโทรศัพท์ใช่ไหมแล้วเราไม่อยู่โทรศัพท์แบบโทรศัพท์อยู่ตรงนู้นเนี่ยเรามองไม่เห็นแล้วก็เนี่ยมันจะเด้งเข้ามา
ได้ด้วยเหรอ
ใช่
ราคาเท่านี้นะ
ถูกต้อง
มีหน้าล่ะถึงนี้ถึงอยากได้อีกเรือนหนึ่ง
คือมันจะเป็นหน้าอย่างนี้ทุกคนข้อความ
อือฮึกล้องไม่โฟกัส
แล้วพอมีข้อความเด้งเข้ามามันก็จะเด้งดึงข้อมือแล้วก็จะสั่น
อื
พอสั่นเสร็จอะแล้วก็เลื่อนดูว่าเออมีข้อความ
ม อันนี้มันสามารถที่จะวัดเวลาชั่วโมงในการนอนของเราได้ด้วยใช่ไหม
ได้
สำหรับใครที่หานาฬิกาที่แบบ อัจฉริยะนิดนึงด้วยราคาเบาๆก็ได้เนาะก็ก็โอเคอ่ะ
ใช่ แล้วแบตเนี่ยคือมันอึดมากๆเลย คือนั่นคือสัปดาห์นึงชาร์จครั้งเดียวก็คืออยู่ได้แล้วอะ
อืมมันคือทนมาก
ใช่ มันทนมากแล้วคือหน้าปัดเนี่ยคือแบบคือแค่กดก็ได้แล้วไม่ต้องแบบมานั่งแบบกดจิ้มแรงๆอ่ะคือแค่กดเนี้ยก็คือคือได้แล้วแล้วก็แบบ
แค่ระบบสัมผัสสัมระบบสัมผัสดีใช่ไหม
ใช่ ใช่
อือหือ
อืม
ดีจังเลยแม่มีโทรเอ้ยแม่มีนาฬิกาใหม่อีกเรือนหนึ่งเพราะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ให้ ให้
นี่ของอุงอิงนี่ของอุงอิง
อันนี้ของหนู แม่ก็มีนาฬิกาอยู่แล้วนี่ไงที่มือ
เอาก็อยากได้อีก
ไม่ได้เราต้องแจกคนดู
อันนี้เหรอ
อืม
แจก
ถามว่าคน ถามว่าคนดูอยากได้ไหมตอบตอบได้ไหมคนดูอยากได้
ใช่เหรอ
ใช่ ถ้าคนดูอยากได้องค์อิง channel จะจัดให้
เอาแล้วตกลงแม่ไม่ได้ใช่ไหมเรือนเนี้ย
ทุกคนนาฬิกาแม่มีอยู่แล้ว
<laughs> อ๋อคือว่าเนี้ยอิงรีวิวเสร็จแล้วอิงจะเอาไว้แจกว่างั้น
ใช่ ถ้าแม่จะเอาแม่ก็ใช้เรือนนี้อะ
อ่ะแล้วหนูใช้เรือนไหนอ่ะ
ใช้เรือนนี้
อ้าว
<laughs> โอเคไหม
ได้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 มาพูดมาขนาดนี้แล้วมันก็ต้องได้ไหม
โอเค อืม อืม
กติกาของนี้คืออะไรอ่ะแจกยังไง
แจกไง
เหมือนเดิมรีวิว
เหมือนเดิม
รีวิว
รีวิวอะ
รีวิวเสร็จเก็บแจกใช่ไหมคะ
สิบชิ้นเก็บแจก
อ่าของเราจะมีทั้งหมดสิบชิ้นเก็บแจกคือเรือนนี้เราก็จะเก็บไว้แจกเหมือนกันเหมือนเดิมก็คือ อ่า เราจะมีคลิปคลิปหนึ่งเพื่อที่จะรวมของทั้งหมดสิบชิ้นแล้วก็ให้ให้คนดูเข้ามา
คอมเมนต์
พิมพ์ชื่อแล้วก็ที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรนะคะที่เราอยากได้เบอร์โทรเพราะว่าถ้าเราส่งไปรษณีย์เดี๋ยวนี้เขาต้องใช้เบอร์โทรเพื่อที่จะติดต่อกับเจ้าของ
เออ
ต้องต้องขอไว้ในกรณีหนึ่งคือถ้าใครซีเรียสเรื่องการลงเบอร์โทร ไม่ลงเบอร์โทรอ่ะเราให้ไม่ได้นะคะเพราะเวลาเราส่งไปรษณีย์เราจะต้องใช้เบอร์โทรส่งด้วยใช่ไหม
อืม
ทีนี้เราจะให้เฉพาะในกรณีที่คนที่ลงรายละเอียดครบคือชื่อ บ้านเลขที่เบอร์โทรเราก็จะจับฉลากเราจะเขียนชื่อใส่กระดาษแล้วเราก็จะจับฉลากแจกโดยที่เราจะไลฟ์สดวันนั้นถูกไหม
อืม
ซึ่งเราจะแจกประมาณเดือนพฤษภาคมเราไม่ได้ระบุวันนะคะตอนนี้ยังไม่ได้ระบุวันเรากำลังจะรวมของให้ได้ครบทั้งหมดสิบชิ้นเป็นอย่างต่ำเพื่อที่จะแจก
อืม
เราก็จะได้ทำคลิปขึ้นมาหนึ่งคลิปเพื่อที่จะแจกเนาะ
อ่า
อ่ะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นรางวัลใหญ่
แจกที่ไหนอันนิดเดียวเอง
โอ้หมายถึงว่ามันแบบมันอัจฉริยะมันจะเป็นรางวัลใหญ่ของเรานะก็คือนาฬิกาหัวแหว่งนั่นเอง
ที่ดูว่ามันใหญ่คือเราจะของเราอันนี้คือจะราคาแพงสุดที่เหลือก็คือราคาน้อยใช่ไหม
อืมใช่
เพราะว่าของที่เรามารีวิวอะค่ะเราไม่ได้เน้นราคาเพราะเราไว้มีตังค์
ปิ้ว
สำหรับคลิปนี้ถ้าใครอยากได้ติดตามเราไว้นะคะกด subscribe กดถูกใจให้เราด้วย
เอาคืนนี้ไม่ได้แจกลืม
กดถูกใจให้เราด้วยเผื่อเป็นผู้โชคดีได้นาฬิกาเรือนนี้นะคะ
ใช่
อันนี้คือของที่เราจะแจกรู้สึกว่าจะชิ้นที่สาม
อืมใช่ชิ้นที่สาม
อันนี้คือชิ้นที่สามเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าอีกเจ็ดชิ้นจะมีอะไรบ้าง
ถ้าสมมุติแบบเพื่อนห้องอิงอ่ะมาคอมเมนต์ใช่ไหมแล้วเพื่อนห้องอิงแบบถ้าได้อ่ะ ก็คือเอาไปให้เลยไม่ต้องส่งไปรษณีย์ใช่ไหม
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นแต่ว่าเราจะไม่มีไอ้นี่นะ
ไม่มี
ไม่ใช่ว่าเพื่อนอุ้งอิงเราจะได้นะคือว่าเราจะตรงๆเลยก็คือเราจะล้วงเราจะไลฟ์สดแล้วล้วงจับแจกคนไหนได้ก็คือตามนั้นตกลงไหม
คือ อ่า เด็กก็ได้คนโตก็ได้
อ่ะโอเคเยินเยอะมากเลยตอนนี้ในคลิปเวลาประมาณ
แปดนาทีแล้ว
แปดนาทีจะเก้านาทีแล้วไปดีกว่า
ไป อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาอิงมีคลิปใหม่ออกหรือแบบแจกของอะไรแบบเนี้ยทุกคนก็แบบจะได้รู้
เดี๋ยวขอแม่พูดอีกนิดนึงได้ไหมคือที่เราแจกของอะไม่ใช่ว่าเราแบบว่าเอ้ยแจก
อืม ได้
เราไม่ได้ว่าเรารวยนะเราไม่มีตังค์หรอกแต่ว่าของที่เราเอามารีวิวอะค่ะบางทีของดีแล้วเราอยากรีวิวเสร็จแล้วเนี่ย เราไม่ได้ใช้แล้วอะ
ใช่
ถูกไหมแล้วมันก็จะรกบ้านเปล่าๆเราก็เลยแบบ
ก็คือแล้วก็เรามีมีอยู่แล้วเงี้ย
เหมือนของเล่นอะไรอย่างเงี้ยบางทีอาจจะมีประโยชน์กับคนอื่นเราก็เลยแบบอ่ะโอเคเดี๋ยวเรายอมเสียค่าส่งหน่อยแล้วก็จะส่งไปให้ที่บ้านแต่ย้ำนะคะสำหรับผู้ที่ลงรายละเอียดกติกาครบคือชื่อนามสกุลบ้านเลขที่แล้วเบอร์โทรนะคะโอเค
ค่ะ ค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนแม่ลูก
ขอตัวลาไปก่อนละค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายอุ้งอิง channel
เย
เย้
้
ทำไมเย่เสียงอ่อนจัง
เพิ่งตื่น ไปดีกว่า